สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สี่ ทุกคนค่ะ พบกับคุณครูแอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีปริศนาคำทายเพื่อที่จะลับสมองเด็กๆมาฝากเด็กๆกันนะคะ มาลองทายกันค่ะว่าเด็กๆจะทายถูกหรือเปล่า เริ่มเลยนะคะ อะไรเอ่ย เวลาเรานอนมันนั่ง เวลาเรานั่งมันนอนค่ะ เฉลยนะคะ เท้านั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเลยนะคะ อะไรเอ่ย โตเท่าภูเขา เบานิดเดียว ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ เมฆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย สูงเทียมฟ้า แต่ต่ำกว่าหญ้านิดเดียว เฉลยค่ะ ภูเขา ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย สี่ตีนเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง เฉลยค่ะ เต่านั่นเอง อะไรเอ่ย ตัดโคนไม่ตาย ตัดปลายไม่เน่าค่ะ เฉลยค่ะ ผมนั่นเองเด็กๆ เส้นผมเราเนี่ยค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อะไรเอ่ย ไม่ใกล้ไม่ไกล มองเห็นรำไร เฉลยค่ะ จมูกเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย มีตารอบตัว หัวไว้จุก เฉลยค่ะ สับปะรดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราลับสมองกันไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการให้ความรู้กันค่ะ วันนี้สอดคล้องกับใบงานที่เด็กๆได้รับไปทำที่บ้านนะคะ ในเรื่องของคำเป็นและคำตาย เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะเรียนกันเรื่องนี้ วันนี้คุณครูมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ เด็กๆดูเอกสารประกอบกันได้เลยนะคะ คำเป็น หมายถึง คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกลและก็แม่กงค่ะ หรือใครอาจจะเรียกเป็นการท่องจำว่าแม่นมยวงก็ได้นะคะ ก็คือมีตัวสะกดด้วยตัวนอหนู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวน แล้วก็งองูค่ะ เราก็เลยเอามาเรียงต่อกันว่าแม่นมยวง ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าการ การเนี่ยรอเรือเป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กล ส้ม คำนี้มอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในตัวสะกดมาตราแม่กลม สวย ยอยักษ์เป็นตัวสะกด คำนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ เกย แก้ว คำนี้มีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ เกิลค่ะ และจง คำนี้งองูสะกด ซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กงนั่นเอง นะคะ คำเหล่านี้ที่มีตัวสะกดในห้า ห้ามาตราเนี้ยค่ะ เราจะเรียกมันว่าเป็นคำเป็น นะคะ ต่อไปอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือ เป็นคำที่ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด จะประสมสระเสียงยาวค่ะ สระเสียงยาวเช่นสระอะไรบ้าง สระอู สระอี สระอือ พวกนี้เราเรียกมันว่าสระเสียงยาว เราสามารถลากเสียงให้ยาวได้ เช่นนะคะ ปออูปู สระอู เห็นไหมคะ นี่คือคำเป็น ตออีตี สระอี ไม่มีตัวสะกด เสียงยาว สอเอียเสีย สระเอีย ไม่มีตัวสะกด แบบนี้ก็จัดเป็นประเภทของคำเป็นเหมือนกัน ลักษณะที่สาม ของคำเป็นนะคะ คือคำที่ผสมด้วยสระเกินเหล่านี้ค่ะ สระ อำ สระไอ ไม้มลาย สระไอ ไม้ม้วน และสระเอาค่ะ สระสี่สระนี้ถือเป็นสระเสียงสั้น แต่เมื่อนำมาประสมเป็นคำแล้ว เราจะถือว่ามันเป็นคำเป็นค่ะ ตัวอย่างเช่น คำว่าน้ำ น้ำผสมด้วยสระอำใช่ไหมคะ สระอำ ถือว่าเป็นคำเป็น คำว่าปอไอไป ผสมสระไอ ไม้มลาย ถือว่าเป็นคำเป็นเช่นเดียวกัน คำว่าใน สระไอไม้ม้วน ก็ถือว่าเป็นคำเป็น คำว่าก้าว สระเอา ก็ถือเป็นคำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของคำตายค่ะ คำตายคือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กบ และแม่กด หรือท่องจำว่าแม่กบฏก็ได้ค่ะ ตัวอย่างคำเช่นคำว่ากักกอไก่สะกด คำว่าเจ็บบอใบไม้สะกด คำว่าโปรดดอเด็กสะกด ในที่นี้รวมถึงตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราด้วยนะคะ เช่นถ้าเป็นกถ้าเป็นแม่กกก็จะมีคอละคัง ขอไข่ด้วย ถ้าเป็นแม่กบก็จะรวมถึงพอพาน ฟอฟัน พอสำเภาสะกดด้วยเช่นกัน และแม่กด ซึ่งเป็นตัวสะกดที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราเยอะที่สุด ตอเต่า สอเสือ สอสารา สอสารา ชอช้าง ทอทหาร พวกนี้ค่ะ ถือว่าเป็นมาตราแม่กดด้วย เพราะฉะนั้นคำไหนที่เป็นมาตราแม่กดทุกคำ จะถือว่าเป็นคำตายค่ะ ต่อไป ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดล่ะ ถ้าเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด ประสมสระเสียงสั้น จะถือว่าเป็นคำตายค่ะ สระเสียงสั้นเช่นอะไร เช่นสระอิ สระอุ สระอึ อะไรจำพวกนี้นะคะ ยกตัวอย่างคำเช่น คำว่าจะ จออาจะ เห็นไหมคะ ไม่มีตัวสะกด ผสมสระอะ ตออีติ ผสมสระอิ ตอโอโต โต ไมตรีโตะ คำนี้ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกัน ผสมสระโอ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้น ก็ถือว่าเป็นคำตายเช่นกันค่ะ พอจะรู้เรื่องคำเป็นและคำตายไปบ้างแล้วนะคะ ทีนี้มารู้กันว่าประโยชน์ของการรู้จักคำเป็นคำตายเนี่ย มีประโยชน์อย่างไร คำเป็นและคำตายจะมีประโยชน์ต่อนักเรียนในเรื่องของการเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ได้ความรู้เรื่องคำเป็นและคำตายกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำปริศนาคำทายตอนต้นคลิปได้ไหมคะ เดี๋ยวครูจะนำคำเฉลยเหล่านั้นมาให้นักเรียนทดสอบว่าคำเฉลยในปริศนาคำทายแต่ละคำมันเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคะ เด็กๆลองดูนะทายกันเสร็จแล้วเรามาทำใบงานกันเถอะค่ะ วันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆจำแนกคำเป็นและคำตายทั้งหมด สามสิบสอง คำ จะแบ่งเป็นคำเป็น สิบหก คำ คำตาย สิบหก คำ เด็กๆฝึกจำแนกให้ถูกต้องนะคะ ทำงานให้เป็นระเบียบ เขียนลายมือให้อ่านออก และตกแต่งใบงานให้สวยงามด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ